สวัสดีครับผมMaKaRoTครับก็กลับมาแล้วสำหรับการรายงานข่าวนะฮะก็ พูดตรงๆว่าถึงแม้จะเป็นประกาศครั้งที่ 4 ในเดือนกันยายนนี้ แต่ทาง TBS นั้นก็ ยัง top form ไม่เปลี่ยนแปลงไม่ทำให้ผมถูกหวัง อะไรคือถูกหวังวะ ซึ่งประกาศจาก TBS ในครั้งนี้ก็พูดถึงสินค้าจากงาน GoToubunNoHanayome Special Event ที่นากาโนะซันพลาซ่านะฮะ ซึ่งก็จะนำมาจำหน่ายในร้านค้าในประเทศญี่ปุ่นเนาะ ซึ่งเหตุผลที่เขานำสินค้ามาขายก็เป็นอะไรที่แปลกๆเหมือนกันนะฮะสำหรับคนไทยเนาะก็คือเพื่อเป็นการระลึกถึงการเปิดตัว Blu-ray และ DVD ของ GoToubunNoHanayome Special Event เหตุผลดูแปลกๆเนาะซึ่งระยะเวลาในการจำหน่ายก็ตั้งแต่วันที่ 19 ตุลาคมจนถึง 31 ตุลาคมนะฮะ ส่วนสินค้าที่จะมาจำหน่ายในครั้งนี้ก็จะมีตั้งแต่โปสเตอร์ B2 2 ด้านเนาะ แล้วก็จะมีพรม B2 ลายอิจิกะ นิโนะ มิคุ โยซึบะ แล้วก็อิซึกินะฮะ มีเสื้อยืด ลายนากาโนะแฟมิลี่ ซึ่งอันนี้ผมไม่รู้ว่าจะมีมารุโอะแล้วเรนะด้วยหรือเปล่า แต่ผมไม่น่าจะมี จะเป็นแค่แฝดห้าทั้ง 5 คนนะฮะก็มีเสื้อยืดลายอิจิกะ นิโนะ มิคุ โยซึบะ อิซึกิเนาะ แล้วก็มีชุดโฮโค and ฮาชิมากิ ซึ่งไม่รู้ว่าอันนี้คือชุดอะไรนะ และรวมกับผ้ากีฬา อันนี้ทั้งสองอันนี้ผมไม่รู้นะ แต่ว่าผ้ากีฬาผมเดาว่าน่าจะเป็นหนึ่งในสิ่งที่พี่วินพาของเล่นไปเที่ยว ได้โพสต์ตรงหน้าเพจของพี่เขา แล้วก็มันเป็นเหมือนอะไรว่ากางเกงว่ายน้ำหรือกางเกงใส่วิ่งใส่เล่นกีฬาเป็นลายแฝดห้า ซึ่งพูดตรงว่าผมซื้อมาผมคงไม่ใส่ ผมซื้อมาคงจะเก็บไว้บนหิ้งแล้วไว้บูชานะฮะ ก็ทั้งสองอย่างนี้ก็เป็นอะไรที่เป็นปริศนาสำหรับผมเนาะ ส่วนอันต่อไปก็คือ pen light นะฮะ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ไอ้ pen light มันคืออะไรนะ มันคือปากกาล่องหนที่เราเคยเล่นกันสมัยเด็กหรือเปล่า หรือมันคืออะไรก็ เป็นปริศนาที่เราต้องไปหากันเองว่าถ้าเกิดพอนำเข้าแล้ว pen light มันจะคืออะไรนะ ส่วนอันสุดท้ายนั่นก็คือ ป้ายกระป๋องสุ่มนะฮะ ซึ่งก็จะมี 5 แบบเนาะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ป้ายกระป๋องสุ่มมันคืออะไร มันคือเหมือนกับลอตเตอรี่ที่ช่วงนี้มันกำลังเป็นที่นิยมในวงการ figure หรือวงการของสะสมหรือเปล่า แต่ ก็ น่าจะใช่ละมั้ง น่าจะคือกันนะฮะ ก็ ส่วนรายละเอียดที่เหลือก็จะเป็นเพียงแค่ร้านที่จะมีจำหน่ายในประเทศญี่ปุ่น แล้วก็มีหมายเหตุเล็กๆน้อยๆก็ผมก็ขอไม่ ลงลึกในรายละเอียดพวกนี้แล้วกัน เพราะว่า คนไทยเราก็คงจะไม่ได้บินไปซื้อที่ญี่ปุ่นทุกคน แล้วก็คงจะรอแค่คนนำเข้าเข้ามา แต่ส่วน พี่วินพาของเล่นไปเที่ยวเนี่ย จะนำเข้ามาเฉพาะสินค้าอันไหนบ้างก็ติดตามได้ที่เพจของพี่เขานะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะพูดตรงว่าน่าจะเป็นหนึ่งในคลิปที่ผมใช้คำว่าก็ได้ เปลืองที่สุดแล้วมันไม่รู้จะใช้คำเชื่อมไหนดีมันเวลาพูดผมเลยชอบแบบ กูจะไปต่อยังไงก็จะใช้ก็ใช้และใช้ดูใช้นี่บ่อยๆก็ถ้ามันน่ารำคาญขออภัยจริงพยายามปรับตัวไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็ ผมช่วงนี้ผมอาจจะลงคลิปน้อยลงหน่อยนะเพราะอย่างที่บอกไปว่าผมมีงานยุ่ง แต่ก็ไม่ทันทีหรอกเพราะบางทีผมก็ไปนั่งเล่นเกมกับเพื่อนใน Discord บางทียังชวนคนในเซิร์ฟเล่น Gartic Phone เลยถึงแม้จะไม่มีใครตอบผมก็เถอะ ก็ประมาณนี้ในการทำสำหรับคลิปนี้แล้วก็ไม่มีอะไรมากเป็นการรายงานข่าวที่ก็ไม่เกี่ยวกับภาคต่อนะ <laughs> พูดมาหลายรอบแล้ว เจอกันคลิปต่อไปครับแล้วเจอกันบ๊ายบาย